ผมผมจะร้องไห้ ผม ตื่นตื่นเต้น พี่บัว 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 ผมมองไม่ผิดจริงๆพี่บัว นิ้วก้อยนิ้วก้อย ทุกคนทุกคนฟังจ่านะครับ เราเห็นต่างไม่เป็นไรแต่เราเคารพคนที่เห็นต่างครับและพี่บัวก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่บัวกับจ่าอาจจะเห็นอะไรที่ไม่เหมือนกันไม่คล้ายกันแต่ผมเคารพพี่บัวในมุมมองของพี่บัว และตอนนี้ผมคิดว่าพี่บัวก็ ผมว่าเราต้องเป็นคู่จิ้นแห่งปีนะพี่บัว ตื่นเต้นเลยว่ะตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนพี่บัวว่าบัวไม่เกลียดจ่าค่ะอยากให้จ่ากลับมาทำประโยชน์เพื่อคนไทยบ้างค่ะเพราะไปอยู่ทำประโยชน์ให้ที่นั่นนานแล้วไหนๆก็เป็นคนไทยกลับมาทำประโยชน์ให้คนไทยน่าจะดีคนไทยอยากมีทหารเก่งๆเหมือนกันค่ะ พี่บัวผมจะไม่ทำให้พี่บัวผิดหวัง อันนี้ผม น้ำตาซึ้งใจจริงๆพี่ จากการที่แบบเราปะทะคารมอะไรกันอย่างเงี้ยสุดท้ายมา มันก็ต้องอยู่ร่วมกันนะแล้ววันนี้พี่บัวก็ต้องขอบคุณจริงๆพี่จากใจอย่างมิตรภาพนะแบบคนไทย ผมผมไม่ ผมพูดยังไงดีอะ ผมโอเคกับคนที่เห็นต่างนะพี่บัวเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปคนเห็นต่างเนี่ย คือมันทำให้เราโตอะครับมันทำให้เราเข้าใจอะไรเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผม เคารพในมุมมองที่เห็นต่างและวันนี้ ผมต้องขอบคุณพี่บัวจริงๆครับผมก็ไม่เคยเกลียดพี่บัวนะ พี่บัวโห เฮ้ยพี่บัวเราต้องเป็นคู่จิ้นแห่งปีพี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตื่นเต้นตื่นเต้น ขอบคุณครับทุกคนทุกคน พี่บัวมาแล้วพี่บัวมาแล้ว แก้มหุบไม่อยู่ เมียมาเมียเมียมา